สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดู สิ่งที่สำคัญที่สุดว่า จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยขาขึ้นหรือขาลง หรือจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ย มีความสุข หรือมีความทุกข์ หรือ จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยจะร่ำรวยหรือจะจนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือ การเลือกนะคะ ถ้าคุณเลือกที่ที่ว่าคุณจะรวย คุณก็จะรวยโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปพึ่งหมอดูไปพึ่งดูวันเดือนปีเกิด มันขึ้นอยู่กับพลังของคนข้างในคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ยอยากจะรวย ถ้าคุณอยากจะรวย คุณตัดสินใจที่จะรวย คุณก็จะมีพลังว่าฉันต้องรวยแน่นอน และคือคุณก็จะมีพลังว่า จะทำยังไง ทำวิธีการไหนเพื่อให้ฉันรวยนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อคุณตัดสินใจที่จะรวยแล้ว คุณ ก็ต้องเลือก เลือกว่าคุณจะไปในเส้นทางที่ เป็นสีขาวหรือขาวเทา หรือไปสีดำนะคะ ทุกทางในการรวย มันมีให้เลือกหลายๆเส้นทางว่าคุณจะไปทางไหน ถูกต้องไหมคะ ถ้าคุณไปทางขาวดำ ไม่ไปทางสีเทาหรือไปทางสีดำเนี่ย คุณก็อาจจะมีความเสี่ยง อาจจะรวยเร็วนะคะ แต่ถ้าคุณไปทางสีขาวอย่างเดียวเนี่ย คุณก็จะได้ทั้งความรวยและความสุขนะคะ ความสุขและความทุกข์เหมือนกัน ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจเลือกว่าคุณจะทุกข์หรือจะสุข เมื่อคุณมีความทุกข์เข้ามานะคะ คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะสุขสุขหรือจะทุกข์ คุณก็ต้องมีวิธีจัดการกับความทุกข์นั้น ดับทุกข์ให้เร็วที่สุดนะคะ จากคลิปก่อนๆการก็เคย ทำคลิปไว้แล้วนะคะ วิธีดับทุกข์ให้เร็วที่สุดทำยังไงนะคะ แบบง่ายๆ ไม่ต้องไปวัด ไม่ต้องไปโบสถ์ไม่ต้องไปบน ไม่ต้องไปแบบว่าปรึกษาใครหรือพูดคุยกับใครนะคะ อืม ลองตัดสินดูนะคะว่าคุณจะรวยหรือคุณจะจนนะคะ บางคนก็ตัดสินใจว่าฉันไม่ต้องจำเป็นต้องมีอะไรมากมายหรอก ฉันมีแค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้ว อันนี้คือคุณตัดสินใจว่าคุณจะอยู่แค่นี้ แต่บางคนตัดสินใจที่จะรวยเขาก็หาวิธีหนทาง เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยรวยนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีค่ะ ทุกคน มีสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเองนะคะ ว่าจะค้าขึ้นไปตลอดกาลเหมือนกับใครหลายๆคนบนโลกใบนี้อาจจะแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะเป็นขาขึ้นตลอดกาลนะคะ ก็หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณที่คุณรักด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย